โอ้ อีเกิง เต็มเดือนเลย สูงแล้วมันบ่เห็นเลย บรรยากาศดีดี ติดลบ ตอนนี้สิไปช้อปปิ้งกับเพื่อน จักโมงแล้ววะหกโมง มืดแล้วเด้อนี่ ดอกไฟหุ่งเกนเทือน โอ้ย หนาว อืม หมู่สิไปเมืองไทย พาหมู่ไปช้อปปิ้งกัน ตัวเองว่าสิไปเบิ่งซื่อๆมันสิเบิ่งได้บ่นี่ หนาวจังฮู้ พู้นเหือประตูข้อยก็พู้น คลุมผ้าไว้หิมะสิตกแล้ว เขตอื่นตกแล้ว เขตนี้ยังบ่ทันตก ใกล้แล้วใกล้แล้ว。